วัสดีค่ะแม่ต่ายก็ไปเอารถจักรยานเนาะจ้ะที่ไปซ่อมเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมาลองขับดูเนาะบัดนี้ แม่ต่ายก็จะได้ของมานำแน่เนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันก็ซ่อมไปทั้งหมด300โครนจ้ะ300โครนเนาะก็ มันก็สมราคาอยู่แต่ถามว่าแพงบ่มันก็แพงแหละพี่น้องแต่มันเป็นทั้งค่าอุปกรณ์แล้วก็ทั้งเขาเรียกว่าหยังอะค่าทำงานของเขาพร้อมเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะเราก็ จ่ายไปเรียบร้อยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้ดูได้ตะกร้ามานำเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นตะกร้าใหญ่โอ้10 20 30 40ประมาณ45เซนเด้พี่น้องนี่กับนี่ อันนี้แบบถอดได้จ้ะ ได้ตะกร้ามาด้วย เพิ่นก็หาตะกร้าให้นำเนาะจ้ะ และหลังจากนั้นแม่ต่ายก็ได้บอกแคว้มนำเนาะจ้ะอันนี้นะ ที่เป็นเขาเรียกว่าหยังบ่รู้ว่าเขาเรียกหยังภาษาไทยรู้แต่ว่าสวีเดนเรียกว่าบอกแคว้มเนาะจ้ะบอกแคว้มนี่ก็เขาก็ต่อจากตรงนี้เนาะจ้ะอันนี้เป็นแบบ หนาอยู่เด้อจ้ะนี่ เพื่อบ่ให้มันเปื้อนเพื่อบ่ให้มันหยังเนาะจ้ะเนาะยามเราปั่นจักรยานบ่ให้มันน้ำขี้ขอกขี้โคลนดีขึ้นเนาะจ้ะ แล้วเพิ่นก็เปลี่ยนยางในข้างในตรงนี้นำเนาะจ้ะพี่น้องคะ เปลี่ยนยางในใหม่ ก็ได้ของมาพร้อมแบบนี้ เนาะเอาไปได้เปิดให้ดูเลย ว่าเพิ่นให้หยังมานำแหน่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องคะ แม่ต่ายได้อันนี้จ้ะอันนี้เป็นแบบ เขาเรียกหยังเป็นไฟเนาะจ้ะเนาะเป็นไฟใส่จักรยาน นะ จะเอาใส่ ตรงนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะมันต้องขันเนาะจ้ะแม่ต่ายมือเดียวเนาะตรงนี้ ใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ไฟหนึ่งชิ้น แล้วก็ ไฟอีกหนึ่งชิ้นอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่เนาะจ้ะ หนึ่ง บิงบิงเนาะจ้ะบิงบิง หรือ อย่างนี้ก็ได้ตึ๊ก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  แค่หลอดไฟนี่ก็แพงแล้วจ้ะพี่น้อง แถมใส่แบตเตอรี่ให้พร้อมเนาะจ้ะแล้วก็ไฟหลังด้วยจ้ะ นี่เนาะจ้ะ และเพิ่นให้อันนี้นำมาจ้ะ ที่ล็อก หนูเลยว่าเอาเจ้าคือแถมมาให้หนูบ่ว่าซั่น เออเดือนนั้นผมแถมให้คุณว่าซั่นลูกคุณน่ารัก <laughs> กับคุณก็น่ารักว่าซั่นอันนี้เอาไว้ใส่ตัวล็อกหม้องนี้ก็ได้ยามเธอปั่นจักรยานมันจั่ง บ่เหี่ยตะกงตะกร้าจั่งบ่เลื่อนไปมาอิหยังจั่งซี้หรือเธอจะไปใส่กุญจอกกุญแจอิหยังก็ได้โอ้หนูก็เลยว่าโอ๊ย ขอบคุณหลายๆเจ้าคือใจดีแท้คุณใจดีมากเลยหนูว่าจั่งซี้เนาะได้นี่1 2 3 4 5กับตะกร้าค่ะ6กับ เขาเรียกหยังบอกแคมเนาะจ้ะบอกแคมเพิ่นก็หามาให้นี่ บอกแคมแล้วก็ยางในจ้ะยางข้างในไม่ใช่ยางข้างนอกนะยางข้างในเนาะจ้ะเนาะเปลี่ยนให้ใหม่เนาะจ้ะทุกสิ่งทุกอย่าง300โครนจ้ะพี่น้องคะแม่ต่ายก็ ภูมิใจที่ ได้ซ่อมจักรยานแล้วแต่ถามว่าจะขับหรือจะปั่นอิหยังทันทีตอนนี้แม่ต่ายบ่ได้ปั่นไปดอกจ้ะแม่ต่ายจะเดินก็ยังจะเดินไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะอาจจะเป็นแบบมื้อใดที่แบบว่าหนูเลิกค่ำๆอิหยังจั่งซี้น่ะเพราะว่าหนูก็ กลัวแล้วก็ต้องระวังนำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ถ้ารถจักรยานหายก็เป็นเรื่องอีกบัดนี้เอ้า เพราะว่าจักรยานแม่ต่ายก็ หนูก็บ่ได้มีเงินจะไปซื้อใหม่อิหยังตลอดเนาะพี่น้องคะแล้วมันตอนหนูซื้อ20กว่าปีแล้วมันก็ แบบใช้แบบทะนุถนอมมากนะคะเนาะจ้ะ เพราะว่า อีกคันหนึ่ง ก็หายอยู่ห้องเก็บรถเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็จักรยานคันนี้ก็ เป็นจักรยาน ปั่นไปทำมาหากินปั่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแบกของแบกอิหยังสมัยแต่กี้บ่มีตะกงตะกร้าอิหยังจั่งซี้เด้อพี่น้องใส่ของจั่งซี้น่ะห้อยหิ้วจั่งซี้น่ะ หน้าร้อนหน้าหนาว ขับขึ้นเนินหลายสิ่งหลายอย่างอะพี่น้องคะโอเคค่ะก็ อุ๊ยกระรอกมาพร้อมพี่น้องเห็นบ่กระรอกบ่ <laughs> นั่นแหละค่ะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบัดทีนี้แม่ต่ายจะลองปั่นเบิ่งเด้อ สาวโสดสาวซิ่ง <laughs> สาวโสดสาวซิ่งสาวโสดลูกสองโอเคค่ะ ไปเจอกันนะคะ แม่ต่ายจะลองปั่นกับ เอามีตะกร้ากับขวดนมขวดน้ำอิหยัง เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ลูกก็อยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้อง หวังว่ากล้องคงสิบ่ล่ม ครับแล้วครับเมาต้นใบ ก็วิกว่าละลูกไปช่วยละ ก็สิ ไปละ High five!
Elina kommer. Mamma, Elina kommer snart.
Elina kommer snart då.
Mamma, mig ska springa.
Ja. ที่นี่แม่ต้อยจะ เฮ้ย จะลองเอาตะกร้าออก Ska vi ta bort den här?
Ja. Jag cyklar igen.
Ja, nu ska jag pröva utan cykelkorg. Oj, vänt igen.
Jag kommer vidare.
สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย
Mamma, vi ska trycka på den.
เอ็ม ลีน่าอยากนั่งเนาะจ้ะตามจริงเขาบ่ให้เด็กน้อยนั่งด้านหลังนอกจากเขาต้องมีเป็นเก้าอี้จังซี่เนาะจ้ะให้ลูกเนาะจ้ะแต่แม่ไตจะบ่ซื้อเก้าอี้ให้ลูกแม่ไตจะ เก็บเงินเนาะจ้ะเก็บเงินพี่น้องคะ เก็บเงินซื้อจักรยานให้ลูกเนาะจ้ะแล้วเราจังปั่นไปนำกันก็จะได้เก็บเงินซื้อให้แม่นวินกับซื้อให้ลีน่าเนาะจ้ะเนาะส่วน เราจะปั่นไปนำกันยามเราจะไปโรงเรียนหรือยามเราจะไปซื้อของเนาะจ้ะคนมาจ้ะพี่น้องคะ โอเคค่ะ
Jag håller i mig, mamma. Ah! Jag kommer ramla ner.
Ja, du får hålla i det. แต่แม่ไตจะบ่ปั่นเนาะจ้ะบ่ pröva sitta. อ่ะแม่วินไป
Lite, mamma, lite. Inte så jättemycket. Wee.
จูงไปจั่งซี้จูงได้อยู่จ้ะแบบเฮาบ่ปั่นเนาะจ้ะโอเค Ska du komma ner?
Ja.
อึบ <laughs> เดี๋ยวแม่ต้อยจะเอารถจักรยานนี่แบกขึ้นไปไว้บนบ้านเนาะจ้ะเพราะว่าจะไปเซตไป
Mamma, nu jag ska ner.
เขาเรียกหยัง ก็
Och kan jag pröva den också?
ใส่ไฟอีหยังพร้อมเนาะจ้ะเนาะ
Mamma, men vi gör fortare.
แม่ จะ sitta ค่อย
Håll i dig, baby.
ให้ลูกใหญ่อีกจักหน่อยแล้วเราจัง ปั่นจักรยานไปนำกันคนละคันพี่น้อง
Mamma, springa i skogen.
พอดีเด้
Jag ska se. Nej, vi ska köra igen. Ja. Den ska cykla.
เอ้ยท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า อึ๊บ โอเค
Vi väntar på en person. Vi ska vänta på mamma. Och vi låter en person. Hej. Hej mamma, till lilla flickan!